เขาเรื่องเลยเขาเรื่องเลย
นะมาเข้าเรื่องเลยคือ
เลยเนาะ
ที่มือนี้จัดทริปกันมือยังที่จัดทริปให้มาคุยกันมือนี้เพราะว่า เดือนตุลา พวกพี่จะมีทริปทริปนึงเพื่อ จะไปเยี่ยมบ้านกัน ลาว่าจะไปวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตุลาจะตรงวันพุธ จะไปตอนแรก ก็จะขี่ไปเรื่อยๆจะไปนอนที่สารคามตอนคืนนึง หลังจากค่อยออกจะเข้า ออกสารคามที่นี่มาเนี่ย สวิต โดมิโน สวิตโดมิโนมีสองอัน สวิตฝั่งซ้าย ถ้าซื้อกันได้เบียบตัวนี้จะโตประมาณตัวละหกร้อยกว่าบาท ไม่ไม่เลยยังบริแกฮอน ตัวนี้ เมาสองสาม
แม่ขอครับ
ฮะ ไม่เป็นว่ะ อันนี้ที่ เนี่ย มันของยากของ ของเขาร่วมกันเองว่าคุณจะเอาผู้ไปแบ่งกันเอาหรือแบ่งกันเอาว่าสมมติน้องน้องส่งงานไปได้ครับผมขอผมซื้อได้ครับตรงนี้ขอเงินมาเป็นเงินกลุ่มไปเดี๋ยวจะน้องจะคุยกัน นะครับ อ่ะน้องเตยมามารับมารับเลย
ตัวแทนครับ
มามาวินเนอร์วินเนอร์วินเนอร์แอดมินไต้บากรรมมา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 
ได้บ้างครับ
เนอร์บางไหม เนอร์บางใหม่ครับเนอร์บางใหม่
หนึ่งสองสาม
อ่า
โอเคครับ
เอาไปแบ่งกันเอาด้วยครับนี่ครบไอ้ใหญ่ที่แรกไอ้ชิลักไว้เนี่ย อ่ะครับสารคามสารคามมามามา เชียร์บอลครับเชียร์บอลเชียร์บอลครับ เอ้ยมาได้มาได้มารวมรวมกิจกรรมเรา มาได้มาได้ อ่ะแจกแจกครับแจกแจกอ่ะ
หนึ่งสองสาม
แรงมาเลยเจ็ด
ครับ
โอ้มันติดอันหนึ่ง
ไปพักช่อง
เฮ้ยได้ค่าเราแล้วเนี่ยแซ่บ โต้ไอ้ค่าเราแล้ว
ไปนะ ถ่ายรูปไปเขาเนี่ยเขาได้เขาชอบ
ที่ไปโพสในเพจอ่ะเพราะว่าไอ้ถ่ายรูปมาราคา กูได้กดไลค์ไลค์กูมู
ไอ้ผม
ได้โฆษณาไป
ไอ้ ไอ้ผมไปเกณฑ์
ก็คือตอนไหนเราไงมีแต่ซ่อนเรื่องลงซ่อนอื่นผมไม่ลงเลยนี่เมื่ออุบลราชโพคนหนึ่งแบบตึง
ผม
ผู้เดียว
มหาลัยดีประเทศนี่
เนี่ยเอาไปไหน
ครับผม
ชีรับอยู่อ่ะ อ่าพี่แม็กพี่แม็กครับพี่แม็กมอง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 ครับมองมองมองครับมองมองมองครับเอาที่แรกวันนี้ถือเพจมานำอยู่เพจเบิร์ดเพจตั้งอยู่ไซส์วะเนี่ย
ในร้อยเดียวนึงที่ดอกไอ้ผมสู้ไม่ได้
ตัวนี้ จะถาม
ปั๊มในร้อยนึงไง
จะถามอีกจะถามเกี่ยวกับเคดา
นี่ว่า มันเกือบสี่ร้อยหมดว่ะ
จะถามเกี่ยวกับเคดาห้องนี่แหละ
สี่ร้อยอะไรวะนี่
เลยตอบแบบไปเลยแจกแต่คำถาม ต้องแบบนิดนึง ที่ถามมา เคดาเข้าเนี่ย ออกมาปีแรก ปียัง ออกมาปีแรก บีบออกมาขอร้อง